สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาดู มะเขือคางกบที่เรา ไปถอนมาจาก ต้นมะนาว แป้นดกพิเศษที่เราไปโรยเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วเขาขึ้นมาเต็มไปหมดใช่ป่ะ เราก็เอา มา ถอนแล้วก็มาไว้ ตรงนี้แต่ เราทำตอนเช้า เราทำตอนเช้าของเมื่อวานนี้ไงเราก็ต้องเอาแก้ว มาครอบไว้แบบนี้ กันคายน้ำกันแดดด้วยถือว่าโอเครอดแล้วนะ หาแก้วแบบนี้มาครอบก็ได้ จริงๆอ่ะ เนี่ยรอดคิดว่ารอดหมดแล้วเพราะเราทำตอนเช้าเราย้ายเขาตอนเช้าอ่ะ ซึ่งหมองนี้เขาก็โดนแดดไง คิดว่ารอดหมดแหละเนี่ย รอด รอดหมด ถ้าเราไม่เอาแก้วมาครอบนะ ป่านนี้เขาจะแบบเฉาละ ต้องเอาแก้วมาครอบไว้ เนี่ยคือมะเขือคางกบที่เราใช้เมล็ดพันธุ์ต้นแก่ๆของเขามาโรยๆไว้แล้วเราก็แยกๆเอามาปลูก นี่พริกหยวก งามดีไหม งามดีแท้ เออพริกชี้ฟ้าเนี่ย นี่เราเอา เอาเอ่อผักพืชผักขมๆอ่ะพวกหนานเฉาเว่ยใบหนานเฉาเว่ยพวกอังกาบหนูมาใส่ๆไว้นะ นี่ด้วยนี่ด้วย เอามาใส่ไว้เนี่ย ตรงเนี้ยกระถางเนี่ยเป็นกระเจี๊ยบ ที่เราเอามาปลูกไว้แต่ทีนี้ ไม่ค่อยงาม เลยถอนออกหมดเลย กระเจี๊ยบพันดกอะ สาเหตุที่ไม่ไม่ค่อยงามเพราะว่าอาจจะเป็นปลูกที่เดิม เห็นเขาบอกว่าถ้าต้นไม้ที่ปลูกที่เดิมมันก็จะไม่ค่อยงามใช่ไหมเราก็เลยเอาออกหมดเลยแล้วเราก็ หมักด้วยน้ำหมักจากเศษอาหารด้วยนะ เรายังไม่แน่ใจเลยว่า เราหมักได้ไม่นานไง ยังไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมเนี่ย ก็ลองทดลองไปนะถ้าเกิดแต่มันเป็นน้ำหมักที่ที่ เราใส่แบบ ที่ยังไม่ได้หมักหมักนานเต็มที่ไง เราก็ยังคิดว่ากรดเขายังน้อยกว่าน้ำหมักที่แบบนานเป็นปีหลายเดือนอะไรเงี้ย ก็ต้องรอลุ้นนะว่าจะรอดไหมเนี่ยมะเขือคางกบเนี่ยเสียสละชีพเพื่อชาติจริงๆเลยเธอ <laughs> เสียสละชีพเพื่อชาติ ไม่รู้ว่ารอดไม่รอดก็ต้องรอลุ้นกันไปเนี่ยเพราะว่า เราเอาน้ำหมักจากเศษอาหารน่ะรวมทั้งเศษอาหารด้วยที่อยู่ในถังหมักนะที่หมักเศษอาหารไว้นะมาใส่เนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันไป ทีนี้รอดไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงจะทนกรดได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าแต่ละต้นนะ อย่างที่บอกโรยเม็ดไปพร้อมกันเขาก็โตไม่พร้อมกันอยู่แล้ว เพราะเม็ดเมล็ดพันธุ์ ความสมบูรณ์แตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว นี่ก็งามดีเหมือนกันนะ เนี่ย เราจำเป็นต้องใช้พืชผักขมๆมาใส่นะป้องกันแมลงหวี่ขาวได้นะ ถึงแต่เราจะไม่บอกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ป้องกันแมลงหวี่ขาวมารบกวนได้นะ เนี่ยพืชผักขมๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตัดพวกอังกาบหนูสะเดา ฟ้าทลายโจรเอามาหมกหมกใส่เนี่ยเห็นไหม หมกไว้เอามาหมกไว้ อันเนี้ยสองสองกระถางเนี่ย มะเขือคางกบที่ยังไม่กล้าเอาลงดินเลย เออ นี่นี่เดี๋ยวดู นี่มะเขือคางกบ ที่เราจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์อีกวันนั้น ป้าป้าก็เก็บกินไป นี่ อันนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์ อันนี้ตัดมาหมกมาแล้วนะ เนี่ยตัดยี่หร่าเนี่ยเห็นไหม เอายี่หร่ามาหมกไว้ นี่เอามาหมกหมกไว้ตรงเนี้ย พวกใบยี่หร่าเนี่ย เนี่ย มะนาวแป้นดกพิเศษที่ตัดกิ่งมาทิ่มไว้นะนี่ ตัดกิ่งนะเอามาทิ่มไว้ ปักชำแบบควบแน่นก็มี เอ๊ะถ่ายไปยัง อันนี้ติดรากแล้วเดี๋ยวเอาลง กระถาง ย้ายลงถุงเพาะชำก็ได้นะเนี่ยแต่ร้อยแข็งแรงกว่านี้กันดีกว่า ตากวางวาง เอาตรงนี้ก็ได้พอโดนแดด อันนี้เดี๋ยวเราก็ อึ๊บ นี่กระถางนี้ แป้นดอกพิเศษราก งอกมาเต็มแล้วทีนี้ตอนนี้รากก็ กินไปกับตรงนี้ไปก่อน ยังไม่มีที่ นี่ก็แป้นดอกพิเศษ เอานี่ออกก่อน อืม บุ้งก็งามงามเนาะผักเป็ดก็งามงาม เดี๋ยว เอาไปลงอีกช่อง <laughs> เดี๋ยวไปลงอีกช่อง อืม นี่ของน้องหนวดโตดีแล้วเนี่ยมะบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจ ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ไปตามเพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยใครชอบฟังเพลงเพราะๆไปเลยค่ะ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นมะเขือคางกบนะที่เรามั่นใจว่าใช่ อันนี้ peanut butter น้องหนวดที่เพาะจากเมล็ด ถือว่าโอเคโตดี ส่วนมะเขือ ไหน มะเขือ ยาวมันน้องหนวด อันนี้เอากิ่งตอนที่เราตอนกิ่งตัดไปลงแล้ว ตัดไปลงถุงเพาะแล้ว เนี่ย มะเขือยาวมันน้องหนวดได้กินเรื่อยๆนะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เรียบร้อยแล้ว อืม นี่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 ดู อี peanut butter น้องหนวด รากงอกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำคลิป จะตัดกิ่งของเขาเนี่ยแหละ เอาไปนี่เลย เอาไปลงถุงเพาะ โอเคเลยเนี่ย ถือว่าโอเค เอ่อ ตอนที่แกลบดำมานี่ นอกนั้นยัง นอกนั้นเขา เราตอนที่หลังไง ก็ต้องรอดู แต่โห ติดลูกติดอะไร รอให้ รอกิน รอเก็บเมล็ดพันธุ์เพาะอีกป้าป้าเรานี่ชอบมาเด็ดกินไปหมดแล้ว อืม ฮะ อุ้ย เห็นไหม กินสดๆเดี๋ยวกินแบบดิบๆกินแบบเขียวๆไว้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ยยังอร่อยเลยรู้ป่ะ peanut butter น้องหนวดเนี่ย กินแล้วแทบจะไม่เหลือ เมล็ดให้ไปเพาะเลย เป็นไงจ๊ะแป้นดอกพิเศษของชฎาพร แป้นดอกพิเศษแป้นดอกพิเศษเอ้ย แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่งเปรียบเปรย งามหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกระนอนเยือนร่างเด้อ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  เด้อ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  เดี๋ยวหาเวลาตอนกิ่งก่อน โอ้โหโอ้โห ดอกพิเศษของแท้นะคะเนี่ย ดูดิ งามไหมผักเป็ด ผักเป็ดบ้านเรานี่จะใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใบใหญ่มากเลย อันนี้น่าจะ เปิดรับแดดได้ละ คิดว่านะ ก็อันเนี้ยต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งนะ เราไม่แน่ใจ ส่วนนี้เรายังไม่รู้ว่ามะเขืออะไร จนกว่าเขาจะโตแล้วก็ออกลูกมาให้เรากิน อืม เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเก็บพืชผักขมๆมาใส่อีก ตอนนี้ใบหนานเฉวยเราปลูกไว้รอบบ้านเลย ปลูกไว้แบบรอบบ้านเลยนะ นี่ด้วย เดี๋ยวใส่นี่เห็นป่ะ ใครจะแบบ มีเวลาบ้างก็ตัด เอากรรไกรมาซอยๆซอยๆเขาก็จะย่อยสลายเร็วขึ้นนะ ต้องรอให้เขาย่อยสลายก่อน แล้วก็ รากเขาจะดูดพืช สารขมๆเข้าไป พวกนี้กันแมงหวี่ได้ดีเลย เนี่ย แล้วก็มาใส่เลย ใส่แบบนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลาย นี่ แบบนี้ ปลูกทิ่มๆไว้ก็ติดนะหนานเฉาเหวยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบติดง่ายมากเลย ปักชำนี่ติดอย่างง่ายเลย ลงช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น <laughs> สนุกสนาน นี่ <laughs> แล้วใส่ตรงนี้ นี่ คือเวลาต้องร้อยเขาย่อยสลายนะเนี่ยให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยก่อน แล้วเราก็มั่นใจว่ารากเนี่ยก็จะดูดขมๆขึ้นมา ไอ้ความขมนี่มันช่วยรักษาโรคพืชได้ด้วยนะ เราคิดว่านะหวานเป็นลมขมเป็นยา ทีนี้ก็รอ ลุ้นติดตามชมกันไป <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ